เราจะทำยังไงให้ไขมันส่วนเกินดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปดูดไขมัน ไม่ต้องไปเสี่ยงเป็นแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์เสี่ยงว่าดูดไขมันออกมาเป็นเยอะๆแล้วมันจะมีผิวไม่เรียบเนียนนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครมีไขมันส่วนเกินตรงไหนบ้าง หน้าท้องต้นแขนต้นขาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอหน่อยนะครับเอ่อตอนนั้นมีไขมันส่วนเกินตรงไหนบ้างเอ่ย
ตรงเอวเนี่ยฮะ แล้วก็หน้าท้องเอวด้านข้างครับ
โอเคเออทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่กล้าไปดูดไขมันนะไอ้ไขมันส่วนเกินตรงนี้
ก็เห็นเขาดูดกันแล้วก็กลัวเป็นแผล
เพราะฉะนั้นวันนี้หมอจะใช้เป็น Cool Switch ครับ Cool Switch เป็นเทคโนโลยีของสวิตนะครับที่ใช้ความเย็นอยู่ที่ประมาณลบห้าถึงลบสิบองศาทำหนึ่งครั้งเซลล์ไขมันจะตายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสียคืออาจจะไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแล้วมันจะหายไปทั้งก้อนเหมือนกับเราดูดไขมันแต่ข้อดีคือไม่เสี่ยงเป็นแผลไม่ต้องมีแผลผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงเกิดความไม่เรียบเนียนเพราะว่า ในการทำหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องเอวด้านข้างหรือต้นขาความเย็นที่ลบห้าถึงลบสิบจะกระตุ้นให้เซลล์ไขมันที่ไวต่อความเย็นเกิดเขาเรียกว่า apoptosis คือเกิดการตายไปแบบธรรมชาตินะครับระยะยาวจะไม่เกิดปัญหาหลังทำไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นคีรอยด์นะครับต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือนที่จะเห็นว่าเซลล์ไขมันนั้นตายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วยิ่งถ้า ทานอาหารดีนะแล้วมีการออกกำลังกาย cardio ด้วยเนี่ยผลลัพธ์ก็จะอยู่ได้ระยะยาวนะครับสังเกตเห็นผลลัพธ์ยังไงบ้างหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน
กางเกงหลวมฮะ ประมาณหนึ่งนิ้วฮะดีใจครับ
แล้วผิวมีความแบบตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเนียนหรือมีปัญหาอะไรไหมครับหลัง
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
สบายๆเลยใช่ไหมนะคนไข้เล่าให้หมอฟังว่ามีทานตัว
ครับ
plant based protein ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ระบบขับถ่ายดีขึ้นครับ ผิวก็ลื่นเรียบเนียนครับ
เหมือนน้ำหนักลดด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลดเท่าไหร่ภายในเวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ลดประมาณสองโลอะฮะ
ลดไปสองโลนี่ภายในเวลาเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งอะครับก็
โอ้
happy ครับ ถ้าใครมีปัญหาก็รีบมาฮะอย่าปล่อยทิ้งไว้ครับ
โอ้น่ารักมาก น่ารักมากโอ้
ครับ
ใครอยากดูรูปคนไข้จริงกด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอตอนนี้ได้เลยแล้วทักหาแอดมินหมอเลยว่าขอดูรูปคนไข้จริงนะครับใครที่มีเพื่อนๆที่มีปัญหานี้เหมือนกันหมอฝากแชร์ต่อให้ด้วยนะ